กรรมบันดาลตอนปลาทุบหัวคน เรื่องเล่าจากคุณดวง ประเพณีการทำบุญต่างๆในชนบทนั้นไม่ว่าในส่วนไหนของประเทศไทย ดูเหมือนจะมีลักษณะคล้ายๆหรือใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นงานบวชนาคงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่ทำบุญบ้าน หรือแม้กระทั่งงานศพคือในวันแรกเริ่มของงานซึ่งเรียกกันว่าวันศุกร์ดิบซึ่งเป็นวันที่จัดเตรียมภาชนะเครื่องใช้หาผักปลาที่จะนำมาจัดทำอาหารสำหรับถวายพระและเลี้ยงแขกที่จะมาช่วยงาน เพราะส่วนมากในชนบทมักจะอยู่ห่างจากตัวเมืองการเดินทางเข้าเมืองเพื่อหาซื้อสิ่งของไม่สะดวกนักก็ด้วยว่าถนนหนทางสมัยนั้นยังไม่เจริญเหมือนกับปัจจุบันนี้ จึงต้องจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยตั้งแต่ก่อนวันงานข้าพเจ้าก็เป็นบุคคลหนึ่งซึ่งเกิดอยู่ในชนบทที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง ทางรถในสมัยนั้นยังไม่มีข้าพเจ้าจะเข้าเมืองแต่ละทีก็ต้องใช้เรือพายไปตามแม่น้ำจำได้ว่าเมื่ออายุประมาณ 8-9 ขวบญาติคนหนึ่งได้จัดงานทำบุญบ้านขึ้น ในวันเริ่มงานวันแรกคือวันศุกร์ดิบนั้นหลังจากที่กลับจากโรงเรียนแล้วข้าพเจ้าก็ไปอยู่ที่บ้านงานนั้นด้วย เพราะบ้านงานนั้นอยู่ไม่ไกลจากบ้านของข้าพเจ้ามากนัก สาเหตุที่ไปก็ไม่ใช่ว่าจะไปช่วยงานอะไรได้หรอก เพียงแต่ต้องการไปเล่นกับเด็กๆรุ่นเดียวกันที่ต่างก็ตามผู้ปกครองของตนเพื่อไปช่วยทำของที่อยู่บ้านงานนั้นเป็นที่สนุกสนานตามประสาเด็กในเย็นวันนั้นบรรดาแม่ครัวซึ่งก็เป็นคนในเครือญาติหรือที่อยู่ในหมู่บ้านเอง ต่างก็ช่วยกันทำอาหารที่จะเลี้ยงคนที่มาช่วยงานและเตรียมทำอาหารไว้สำหรับที่จะถวายพระในเช้าวันรุ่งขึ้น เสียงโขลกน้ำพริกเสียงขูดมะพร้าวเพื่อเตรียมไว้ต้มแกงทำอาหารเสียงสวนเสหาของบรรดาผู้ที่มาช่วยงานดูเป็นที่สนุกสนานครึกครื้นยิ่งนัก ในบรรดาอาหารที่จะต้องจัดทำในเย็นนั้นก็มีปลาช่อนสดที่จะต้องทำด้วยอยู่รายการหนึ่ง ซึ่งแม่ครัวจะนำไปต้มแกง ในการจัดหาปลาช่อนในสมัยนั้นทางเจ้าของงานจะหาซื้อปลาช่อนเป็นๆจับขังไว้ในลังไม้เป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะได้นำไปทำอาหารต่างๆได้หลายวัน พอถึงรายการที่จะต้องนำปลาช่อนที่ขังไว้ออกมาทำแม่ครัวซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงบางคนใจไม่แข็งพอจะทุบหัวปลาช่อนได้ จึงเรียกบรรดาเด็กๆซึ่งวิ่งเล่นอยู่ในบริเวณนั้นรวมทั้งข้าพเจ้าด้วยให้ไปเป็นเพชฌฆาต เรียกไปให้เป็นเพชฌฆาตทุบหัวปลาช่อน ซึ่งต่างคนก็ช่วยกันทุบหัวปลาช่อนกันเป็นที่สนุกสนาน ไม่ได้คิดถึงบาปบุญคุณโทษแต่ประการใด โป้งแรกปลายังดิ้นได้ โป้งที่สองสงบเงียบข้าพเจ้าทุบหัวปลาช่อนเสียหลายตัวในเย็นวันนั้น วันรุ่งขึ้นข้าพเจ้าไปโรงเรียนตามปกติ ทางจากบ้านไปโรงเรียนข้าพเจ้าจะต้องเดินไปตามร่องสวนมะพร้าวระยะทางประมาณ1 กิโลเมตร เมื่อโรงเรียนเลิกในตอนเย็นข้าพเจ้าก็เดินกลับบ้านมาแต่ลำพังคนเดียว ซึ่งทางเดินนี้ก็เป็นถนนในสวนมะพร้าวอยู่ติดกับลำกระโดงตามปกติจะมีน้ำขึ้นลงวันละ2 ครั้งเวลาน้ำขึ้นในลำกระโดงจะมีน้ำเต็ม แต่เวลาน้ำลงจะแห้งลำกระโดงจะมีน้ำอยู่บ้างก็เพียงเล็กน้อย ในขณะที่ข้าพเจ้าเดินกลับบ้านอยู่นี้เหลือระยะทางอีกประมาณ500 เมตรก็จะถึงบ้านข้าพเจ้าอยู่แล้วนั้นพลันความรู้สึกก็ดับวูบลง ทุกสิ่งทุกอย่างมืดมิดไม่รู้สึกตัวข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้าพเจ้าในขณะนั้น ความรู้สึกของจิตขณะดับวูบลงจะเป็นระยะเวลานานเท่าไรข้าพเจ้าก็ไม่อาจทราบได้ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดนิ่งปราศจากความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น ข้าพเจ้ามารู้สึกตัวได้สติสัมปชัญญะอีกครั้งก็ปรากฏว่าตัวข้าพเจ้ามานอนอยู่บนบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่มีอาการมึนศีรษะหนักอึ้งและปวดหัวอย่างรุนแรงระบมร้าวไปทั่ว บรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องเมื่อเห็นข้าพเจ้าได้สติฟื้นขึ้นมาต่างก็พากันดีใจที่ว่าข้าพเจ้ารอดชีวิตขึ้นมาได้ จึงได้ทราบว่าขณะที่กำลังเดินกลับจากโรงเรียนจะถึงบ้านอยู่แล้วนั้น ลูกมะพร้าวห้าวบนต้นได้หล่นใส่ศีรษะข้าพเจ้า จนร่างกระเด็นตกลงไปหมดสติอยู่ในลำกระโดงกระเป๋าหนังสือตกอยู่บนถนน จนกระทั่งเวลาเย็นได้มีญาติเดินไปพบเข้าจึงได้อุ้มมาส่งบ้านทำการปฐมพยาบาลจนฟื้นคืนสติขึ้นมา เดชะบุญในขณะที่ร่างกระเด็นไปสลบอยู่ในลำคลองนั้นเป็นเวลาที่น้ำในคลองแห้ง มิฉะนั้นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอาจจะจมน้ำตายไปแล้วไม่มีโอกาสที่จะนำเรื่องราวของตนมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายในขณะนี้ได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ข้าพเจ้านึกได้ทันทีว่านี่คือผลกรรมที่ข้าพเจ้าได้ลงมือทุบหัวปลาช่อนที่บ้านงาน กรรมมาตามสนองได้ทันตาเห็นอย่างรวดเร็วเหลือเกิน หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาจึงเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะนึกถึงกรรมในครั้งนั้นได้ บุคคลทำกรรมอันใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมอันนั้น และสำหรับกรรมบันดาลเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่าสังหารโหด เรื่องเล่าจากคุณปรารถนา ยายมืดสามีของแกตายจากไปนานแล้ว โดยทิ้งลูกไว้ให้คนหนึ่งทำให้ยายมืดต้องรับภาระเลี้ยงดูบุตรสาวคนเดียวมาด้วยความยากลำบากเพราะขาดผู้นำครอบครัว และแกก็ไม่ได้แต่งงานใหม่ นับว่าเป็นคนที่มีรักเดียวใจเดียวอยู่เหมือนกัน บางคนในสมัยนี้ซึ่งพอสามีตายยังไม่ทันไรก็ไปมีใหม่มาเชยชมเสียแล้ว โดยไม่ได้คิดถึงลูกน้อยที่คอยความรักจากแม่ไม่เหมือนกับยายมืด แกจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้มาซึ่งเงินที่จะเลี้ยงดูลูกสาวของแกนี่แหละเนาะความรักของแม่ที่มีต่อลูก แม้ว่าแม่จะทุกข์ยากเพียงใดขอให้ลูกอยู่สบายเท่านั้นก็เป็นพอยายมืดจึงเป็นทั้งพ่อและแม่ของลูก แต่การออกไปหาอาหารเช่นปูปลากบเขียดเป็นต้นยายมืดแม้ไม่เคยทำก็จำเป็นต้องทำเลี้ยงดูบุตรสาวมาโดยตลอดจนกระทั่งลูกโตเป็นสาวทำให้แกรู้สึกภูมิใจและรักลูกมากเพราะมีลูกเพียงคนเดียว ลูกของยายมืดก็นับได้ว่าเป็นคนดีอยู่ไม่น้อยเพราะเธอคอยช่วยเหลือแม่มาโดยตลอดพยายามหางานทำหาเงินเลี้ยงแม่ และบอกให้แม่อยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องออกไปหาจับสัตว์อีกเพราะเป็นบาปเป็นกรรม แต่ยายมืดก็ไม่สนใจไม่เชื่อคำบอกของลูก เพราะเคยทำมานานแล้วหรือเกิดความเคยชินเสร็จแล้วกับการทำงานนี้ อยู่มาวันหนึ่งเมื่อลูกสาวไปทำงานแล้วแกก็เอาเสียมกับฉมวกและข้องออกไปหากบ ยายมืดแกถนัดในทางนี้มากไปหาทุกครั้งก็จะได้กบมากกว่าเพื่อน อีกอย่างในสมัยนั้นก็มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าสมัยนี้วันนั้นแกได้กบมาเต็มข้อง พอกลับมาถึงบ้านยายมืดก็จะทำการสังหารแล้วก็ลอกหนังกบออกนำกบนั้นไปตากแห้งอีกทีหนึ่ง พอกบแห้งได้ที่แล้วก็จะนำส่วนหนึ่งไปขายที่ตลาด ส่วนที่เหลือเก็บไว้กินเองนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการหากินของแกที่เลี้ยงดูลูกมา แต่สำหรับวิธีการสังหารกบนี่สิรู้สึกว่ามันจะโหดเกินไป เฉพาะการไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ก็นับว่าเป็นบาปอยู่แล้วถึงขั้นปาณาติบาต วิธีการของแกก็คือจุดไฟกองใหญ่ขึ้นแล้วนำกบเป็นๆที่อยู่ในข้องมาโยนเข้ากองไฟไปทีละตัวทีละตัว ธรรมดาเมื่อกบยังมีชีวิตอยู่จะต้องดิ้นรนเอาตัวรอด ครั้นถูกโยนเข้ากองไฟเช่นนั้นมันจึงตะเกียกตะกายรวบรวมกำลังกระโดดออกมาจากกองไฟ เมื่อยายมืดเห็นเช่นนั้นก็จะจับโยนเข้าไปใหม่อีกจนกว่าจะตาย พอเนื้อหนังกบพองขึ้นและไหม้นิดๆก็จะเขี่ยออกมาเพื่อนำไปลอกหนังต่อไป แกจะทำอย่างนี้จนหมดข้องยายมืดทำกรรมเช่นนี้โดยไม่ได้นึกว่ากบซึ่งเป็นฝ่ายถูกกระทำมันจะต้องทรมานขนาดไหน แม้แต่เราท่านทั้งหลายเมื่อเดินไปเหยียบก้อนไฟเล็กๆก็ยังปวดแสบปวดร้อนพุพองจะปวดทรมานไปหลายวันนี่เล่นเผากันทั้งเป็นจะทรมานเพียงใด อยู่มาอีกไม่นานยายมืดก็เกิดมีอาการชาไปทั่วร่างกาย และในที่สุดแกก็เป็นอัมพาตไปทั้งตัวไปไหนมาไหนเองไม่ได้ผู้เป็นลูกสาวจึงต้องทำหน้าที่หาเลี้ยงมารดาด้วยความกตัญญูเรื่อยมา จนวาระสุดท้ายของยายมืดได้มาถึงวันหนึ่งในหมู่บ้านมีงานประเพณีมีมหรสพสมโภชหลายอย่าง เมื่อป้อนข้าวป้อนน้ำให้แม่และตัวเองกินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดที่นอนกางมุ้งแล้วก็พาแม่เข้าที่นอน โดยไม่ลืมที่จะจุดตะเกียงไว้ข้างมุ้งเพื่อเป็นแสงสว่างแก่แม่สำหรับทำธุระอันเป็นปกติธรรมดาเหมือนกับทุกวัน เสร็จแล้วผู้เป็นลูกสาวก็ไปเที่ยวงานกับเพื่อนบ้านอันเป็นวิสัยของคนหนุ่มสาวซึ่งยังรักสนุกอยู่เป็นธรรมดา ครั้นพอตกดึกประมาณเที่ยงคืนก็มีเสียงประกาศจากไมโครโฟนว่าขอให้พ่อแม่พี่น้องไปช่วยกันดับไฟด่วนไฟไหม้บ้านยายมืด พอลูกสาวเยมืดพร้อมกับเพื่อนบ้านได้ยินก็พากันวิ่งไปดูเมื่อไปถึงก็เห็นไฟไหม้อย่างแรงไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยแม่ได้ลูกสาวก็ได้แต่ร่ำไห้ชาวบ้านมากันมากจึงช่วยกันดับไฟได้สำเร็จก่อนที่ไฟจะไหม้หมดทั้งหลัง พอเอาน้ำดับไฟได้หมดแล้วจึงเข้าไปดูร่างของยายมืดปรากฏว่ายายมืดเสียชีวิตเสียแล้ว ร่างกายดำเป็นตอตะโกส่งกลิ่นเหม็นไหม้ดูไม่ต่างอะไรกับกบที่ยายมืดเคยฆ่ามันไว้ นี่แหละหนอกรรมการที่ไฟไหม้บ้านพร้อมทั้งร่างที่เป็นอัมพาตของยายมืดเช่นนี้คงจะเป็นไฟกรรมอย่างแน่นอนไม่มีผิด แต่สำหรับการใช้ไฟนั้นก็ไม่ควรที่จะประมาทไปจุดไว้ใกล้กับวัตถุไวไฟหรือสิ่งติดไฟง่าย เพราะไฟนั้นมีคุณอนันต์หากก็เป็นโทษมหันต์ คนโบราณพูดกันว่าโจรปล้น100 ครั้งยังไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวจงระวังให้ดีทั้งไฟธรรมดาและไฟกรรม ดังคำกล่าวที่ว่าไฟธรรมดา100 เท่าท่านว่ายังไม่เท่าไฟนรกเท่าเดียว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงระวังไฟกรรมให้จงหนักเถิด